รู้หรือไม่ขนมไหว้พระจันทร์มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าขนมส่งสารในการรบ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ dranna OneFineday ค่ะคิดถึงทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และเนื่องจากในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หมออยากเล่านั้นเนี่ยก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตำนานของขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ และเนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราคิดถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดมาอันดับต้นๆเลยก็คือการได้ทานขนมไหว้พระจันทร์แสนอร่อยนั่นเองใช่ไหมคะหมอว่าทุกคนก็คิดเหมือนหมอนะคือจริงๆแล้วพอมันมีปีละครั้งเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเราจะต้องกินนะคะเพราะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ ของแบบนี้ต้องกินค่ะ <laughs> หมอก็ชอบกินขนมไหว้พระจันทร์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วตำนานขนมไหว้พระจันทร์นั้นเนี่ยเริ่มมาจากอะไรนะคะและเป็นยังไงค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ โดยเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนนะคะ ซึ่งจะมีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวนะคะ หรือเรียกว่า Mid Autumn Festival นั่นเองค่ะ โดยจะมีขึ้นนะคะในคืนวันเพ็ญเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติ หรือว่า 15 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะก็ตรงกับวันที่ 21 กันยายนที่จะถึงนี่เองค่ะ โดยในวันไหว้พระจันทร์ของทุกปีนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าชาวจีนทุกครอบครัวนั้นเนี่ยก็จะลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็มาทำขนมไหว้พระจันทร์กันนะคะ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะ ก็คือคล้ายๆกับของคนไทยที่เวลามีงานบุญใหญ่นะคะ ก็จะมาเตรียมอาหารนะคะ เพื่อไปถวายพระที่วัดนั่นเองค่ะ และหลังจากที่ชาวจีนทำขนมไหว้พระจันทร์เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านญาติๆนะคะ หรือว่าคนสนิทนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมานั่งล้อมวงกินขนมไหว้พระจันทร์กันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการพบปะสังสรรค์พูดคุยนะคะแล้วก็ดื่มด่ำค่ำคืนที่แสนพิเศษด้วยกันนั่นเองค่ะ นอกจากขนมไหว้พระจันทร์นะคะ จะมีความสำคัญกันในเรื่องของการกระชับมิตรภายในครอบครัวหรือว่าสังคมแล้วนะคะ ก็ยังมีความสำคัญทางด้านมิติทางประวัติศาสตร์ของแผ่นดินมังกรหรือว่าแผ่นดินจีนอีกด้วยนะคะ โดยมีตำนานนะคะเล่าไว้มากมายเลยค่ะ ครั้งหนึ่งแม่ทัพหลี่จิ้ง ชนะศึกกลับมาเฝ้ากษัตริย์พระเจ้าถังเกาจู่ ในท้องพระโรงยามราตรีคืนวันเพ็ญพอดีมีพ่อค้าชาวทิเบตนะคะนำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ หรือว่าในสมัยนั้นเรียกว่าขนมเย่ปิ่งนะคะ มาถวาย หลังจากที่พระองค์ทรงทอดพระเนตรขนมนี้นะคะ ก็ทรงโสมนัสยิ่งนัก และทรงดำรัสชี้ไปที่เดือนเพ็ญหรือว่าพระจันทร์นะคะ ว่าชวนมากินด้วยกันนะคะ และหลังจากนั้นพระองค์เนี่ยก็แจกจ่ายขนมไหว้พระจันทร์อันนี้เนี่ยให้กับขุนนางทั้งหลายนะคะ ก็เลยเป็นประเพณีที่กินขนมไหว้พระจันทร์ในคืนเดือน 8 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกตำนานหนึ่งนะคะเล่าไว้ว่าในสมัยราชวงศ์หยวนนะคะในยุคนั้นเนี่ยมองโกลก็ได้เข้ามาสู้รบนะคะแล้วก็ยึดครองแผ่นดินจีนนะคะจนสร้างความเสียหายแล้วก็ความเกลียดชังไปทั่วเลยนะคะจนในที่สุดนะคะก็มีชาวจีนคนหนึ่งนั้นเนี่ยลุกขึ้นมานะคะเป็นผู้นำในการต่อต้านมองโกลนั่นเองค่ะโดยเขานะคะก็หวังว่าจะรวบรวมชาวจีนนะคะเพื่อต่อสู้กับราชวงศ์ต่างเผ่านะคะเพื่อกอบกู้เมืองจีนคืนมานั่นเองค่ะเขาก็เลยออกอุบายนะคะแล้วก็คิดแผนการโดยการใส่ข้อความนัดหมายนะคะไว้ในขนมไหว้พระจันทร์นะคะแจกจ่ายให้กับหมู่ชาวจีนนั่นเองค่ะจะเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์ตอนนั้นเนี่ยเป็นขนมส่งสารในการรบก็ไม่ผิดมากนักค่ะและหลังจากชาวจีนผู้ต่อต้านกลุ่มมองโกลนะคะได้รับขนมไหว้พระจันทร์และได้ทานขนมไหว้พระจันทร์ในค่ำคืนเดือน8แล้วนะก็ลุกขึ้นมานะคะหยิบอาวุธเท่าที่มีที่หาได้นะคะลุกฮือขึ้นมาต่อสู้นะคะและในที่สุดนะคะก็โค่นล้มราชวงศ์หยวนได้สำเร็จนะคะก็คือกอบกู้เมืองจีนกลับมาได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับตำนานขนมไหว้พระจันทร์ที่หมอเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะฟังแล้วอยากกินขนมไหว้พระจันทร์กันมากขึ้นหรือเปล่าจริงๆต้องบอกนะคะว่าตำนานขนมไหว้พระจันทร์หรือว่าตำนานวันไหว้พระจันทร์นั้นเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่หมอนำมาเล่านั้นเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะก็หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับคลิปนี้นะคะและสำหรับใครนะคะที่มีขนมไหว้พระจันทร์ในดวงใจนะคะฝากคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะคะเดี๋ยวหมอจะตามไปชิมนะคะจะได้ทันในปีนี้นะและที่สำคัญเลยใครมีไอเดียที่จะใส่ข้อความลงไปในขนมไหว้พระจันทร์ส่งไปให้ใครหรือเปล่านะสารภาพมาได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพผิวนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ